วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับ ผู้ที่เคย ทาพระรามเก้าเน็ตเวิร์กหรือ พี อาร์ ไนน์ Corporation เธอเป็นใครชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหนฟังเสียงของ คนที่ป่วยได้เลยครับ
ค่ะ หนูชื่อวัลภาจำน้อยพรมนะคะ อ่าทำงานอยู่ประเทศสิงคโปร์ สิบเจ็ด ปี กินยาความดันมา หก ปี แล้วก็เริ่มมีอาการ ป่วย ผมร่วงหนัก ถึงตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินลงมา ที่อุตรดิตถ์เพราะรู้จักกับแม่หมอพรทิพย์แนะนำมา ว่ามียา พระรามเก้าที่จะรักษาอันนี้ได้ หนูเลย
ที่บอกที่บอกว่าป่วยแล้วก็ผมร่วงขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยข้างหน้า แล้วก็ข้างหลัง
โอ้โห ร่วงจริงๆครับเกือบจะหมดหัวเลย
ค่ะ
แล้วมาเครื่องบินนี่มาลงอุตรดิตถ์เลยหรือยังไง
ก็ ซื้อตั๋วเครื่องบินมาลงที่ที่กรุงเทพก่อนในวันที่ห้าวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกที่เจ็ดก็มามาถึงที่อุตรดิตถ์แล้วค่ะวันที่เจ็ดก็ได้ไปเดินไปหาหมอที่คลินิกหมอที่อุตรดิตถ์ไปเช็คร่างกายตรวจว่าพบว่าเป็นโรคไตวายครั้งสุดท้าย
อ่า ครับ ไตวายระยะสุดท้าย
ใช่ค่ะ แล้วหมอก็แนะนำให้ไปล้างไตให้มาฟอก
ครับ
แต่แต่คนป่วยไม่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 เอาไม่เอาล้างไม่เอาฟอกเพราะไม่อยากล้างไม่อยากฟอก
อืม
เพราะ ว่าอยากจะกินยาโรคไตนี้ก่อน
ครับ ครับ
เพราะหนูอยู่สิงคโปร์ไม่เคยกินยารักษามาก่อน
อืม
และอยากจะมากินยารักษาโรคไตที่อุตรดิตถ์นี้แล้วก็มา
พบกับยาอะไรครับ
พบกับยาที่แม่หมอพรทิพย์แนะนำให้กินก็คือยาพระรามเก้า
พระรามเก้ากินตัวไหนบ้างครับ
สีอ่าปลาซินสุยกับซินปอแปะฮ้อ
ปลาซินซุย
ค่ะ
แล้วก็ซินแปะฮอ
กิน กินอย่างละห้าซีซีนะคะ
อ่าห้าซีซี
อย่าง ค่ะสีเขียวกับสีเหลืองอย่างละห้าบวกกัน เอามารวมกันแล้วก็กิน
อ่า
ครั้งละ อ่าก่อนอาหาร เช้าเย็นเช้าเย็นกินได้มาสามวันก็มีอาการกระทุ่ง
อืม
คือลุกไม่ได้นอนไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อ่า
ปวด ปวดตั้งแต่กระทั่งเท้า
<laughs>
หัวเข่าแล้วก็เอว
ปวดมากเลย
ตามข้อนี้ปวดไปหมดเลยค่ะคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อ่า
จน ปวดจนกระทั่งจนขอกินยาแก้ปวดให้มันมันเทาลงเพราะมันไม่ไหว
แล้วจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
กิน ช่วงนั้นคือช่วงอาทิตย์นั้นคือยังกินข้าวต้มอยู่ก็ข้าวปลาก็กินไม่ค่อยได้ด้วย
อืม
แล้วช่วงในนั้นอาทิตย์หนึ่งก็ถึงจะดีขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ กินยาพระรามเก้ากับปลาซินซุยแล้วก็กินเพิ่มอีก อันหนึ่งก็คือ
อะไรครับ
บีเอ็มไนน์ บีเอ็มไนน์
บีเอ็มไนน์
นี่ค่ะ
อ๋อครับ
บี เอ็ม ไนน์ กินสามอย่างนี้
แล้ว
กินสามอย่างควบคู่กันมาได้สิบเก้าวันเขาพาหนูไปขึ้น ไฟเดย์
<laughs> ที่จัดงานใหญ่
ที่จัดงานที่อุตรดิตถ์
อ่า
ไฟยี่สิบหกไฟเดย์ใช่ไหมคะ
ครับ
ได้สิบเก้าวันเอง
แล้ว หลังจากทานมา สิบเก้าวันนี่อาการเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
รู้ดีดีขึ้นมากๆเลย รู้สึกว่าเบาเบาตัวแล้วก็กินเริ่มกินข้าวได้ก็เริ่มมีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จนถึงปัจจุบันนี้
จนปัจจุบันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือไปกับแม่หมอไปกับคุณชัยวัฒน์ไปไปอ่าแบ่งปันให้กับคนอื่นที่ว่าเราเป็นโรคไตแล้วเรากินยาพระรามเก้าเนี่ยนิดเวิร์ดเนี่ยกินนี้ขึ้นมามันรู้สึกกระปี้กระเป๋ารู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงอะไร
ครับ ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาแบ่งปันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ